มาเบิ่งพี่น้องล้างแล้วจ้ะสองถาด อันนี้เฮาสิจี้
มื้อนี้อ่า
จ้ะแม่น้องไผบ่งาม
สวยแล้วจ้ะ
<laughs> สวยแล้วสวยจนค่ำแล้วมื้อนี้ลงไฟข้าวเดียวหอมหอมพี่น้องเอ้ยเห็ดไข่
ไข่
แล้วแล้วบัดนี้แม่น้องไผตักใส่จานป๊าดแจน บัดนี้แล้วก็เอาอีตูไอ้จะผักอีตูลง
ไปจ้ะอีตูลงไปหอมๆนี่
เพิ่มความหอม
ใส่เอาค่อยก็ใส่
หอมห่วยห่วย
ข้าวบ่ดำ
ดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ
สวัสดีจ้าแม่น้องไออิสานบ้านดงน้อยจ้า
มาแต่เก็บเห็ด
พากันมาแต่เก็บเห็ดพี่น้อง <laughs> ท่านหยังมาล้างก่อน
ฮ้อนไหลอาบน้ำเรีย้บร้อยแล้วแม่น้องไผ่
เอ ย แม่น้องไอท่านเห็ดหยังอยู่ค่ะตัดขาเห็ดอยู่
มาเบิ่งเห็ดไข่งาม
เห็ดมีแต่ดอกงามๆพี่น้องเดี๋ยวแม่น้องไอพาเบิ่ง แม่พี่น้อง มีแต่ดอกจีๆงามๆเห็ดไข่ เห็ดดินเห็ดแดงจ้ะโอ้ยงามคักคน
อยากกินซุปเห็ดไข่
แช่น้ำเกียไว้ซุปเห็ดไข่เนาะเฮานี่อยู่นี่กัน
แม่นปิ้งตำแจ่วโอ้ยแซ่บคัก
อืม อืม นี่ดอกบานจ้ะ แม่น้องไอได้แต่ดอกจีๆ
กินกับยอดผักเกษตร
งามงามนี่ละ เพียหมู่หนึ่ง สองกะละมัง มาล้างซอยกันเด้อพี่น้องบัดนี้
มามามาล้างซอย
แช่น้ำเกลือไว้แล้วอืม
สิตำแจ่วให้กินนี่โอ้ยแม่น้องไผ่ก็อยาก
ตำแจ่วเห็ดไข่ ปิ้งเนาะ
บ่ได้กินโดนแล้วจ้ะ
ปิ้งแล้วก็ซุปตัวเอ้ยหลายปานนี้
บ่ได้เก็บเห็ดจักเทื่อ
<laughs> โอ้มื้อนี้ตัวท่มหมานให้อยู่พี่น้อง อืม เฮาล้างออกแล้วเฮาสิไป ปิ้งซุปแจงพร้อม
ถูกใจแม่นเห็ดไข่เนี่ย
อืม มาเบิ่งพี่น้องล้างแล้วจ้ะ สองถาด อันนี้เฮาสิจี้ บ่แม่นจี้ดอกปิ้งเนาะ <laughs> มาเบิ่งแม่น้องไอ้ได้ผักกะแยงมางามงามพี่น้อง แม่น้องไอ้สิมายายออกนี่ปลูกนี่แต่หอมคัก ผักกะแยง อืม มาเบิ่งอันนี้ นี่เสียเห็ดจ้ะ เสียเห็ดนี่ เออสิเอาไปใส่ต้นยางนาเฮาเก็บไปใส่ต้นยางนาอันนี้เฮาสิแกง แกงแล้วก็ซุปปิ้งเห็ดไข่ซุปจ้ะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดจั่งใดกินเฮา มึงผักกะแยงก็งามคักโอ้ยหอมหอม ไป แม่พี่น้องสามถาดใหญ่ๆเอา เอาสิแกง สิซุป ซุปเห็ดไข่ แกงเห็ดรวมมีสุอย่างพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้แกงใส่ผักกะแยงดอกผักกะแยงงามงาม แม่น้องไผ่ ดังไฟให้ แล้วประตูก็ลุงรุ่นมาทันมาอยู่ เพิ่นพากันข้าวานปุ๋ย มื้อนี้เฮาสิแกงเห็ดถ่าเนาะ
ดังไฟพี่น้อง
เฮาสิมาง่ายบ่ดังไฟถ่าฝนสิตกก่อน ฝนสิห่ำพี่น้อง
ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้ะที่เป็นห่วงแม่น้องไผ่
ย่านแม่น้องไผบ่งาม
มื้อนี้อั่นสวยแล้วจ้ะ
<laughs> สวยแล้ว สวยจนค่ำแล้วมื้อนี้
สวยจนคำมับ
<laughs> สวยจนค่ำมับแล้วมื้อนี้ ก่อนสวยธรรมดาสวยจนค่ำแล้ว
ไปอยู่
เออ
สวนอยู่หยังบ่ได้สนใจเจ้าของล่ะพี่น้อง
เออ ไปเป็นคนป่าแม่นบ่
ไปเป็นคนป่าเลยป่าอีหลี
เป็นคนป่าอืมไปอยู่บ้านแล้วบัดนี้ สวยแล้ว อืมได้ดังไฟไฟดังไฟก่อน เสียบเห็ดไข่ปิ้ง ดอกบานปิ้งแล้วติ
พู้นเรียบร้อย
เรียบร้อย <laughs> พี่น้อง
<laughs> เหลือแต่ดอกตูม
เรียบร้อยแล้วอ๋อปิ้งหอมๆสุปเนาะอืม
เหลือแต่ดอกตูมตูม ทางเมืองเลยเพิ่นเอิ้นแจ่ว แจ่วเห็ดไค
เจ้า อืม เจ้าเห็ดไข่ว่าซั่นติ
ทางพี้เอิ้นซุปเห็ดไคจ้ะ
แม่น ดอกจีมันได้สามไม้ติ
สาม
อืม
ได้กินแจ่วเห็ดไคนี่สุดยอดแล้วพี่น้อง
ต้องปิ้งใจเย็นๆจักหน่อยเห็ดไข่เรา ค่อยๆปิ้ง สิได้หอม เต็มหีบติ
ล้น
ค่อยว่าไปเอาอันอันอันใหญ่ๆๆมาใส่
ล้นหีบพี่น้อง
<laughs> เอา เอาอันหีบใหญ่ๆเฮามาข้าง
เดี๋ยวเด้อ ปีนดอกนี้กัน
ลงไฟคราวเดียวหอมหอมพี่น้องเอ้ยเห็ดไข่จ้ะ หอมคัก ไปใส่บ่ได้เดี๋ยวสิเฝ้าเห็ดไข่ มาแม่จิตมาพริกแหน่พี่น้อง <laughs> หอมคักหอมแหน่เนาะ
เสียบบักพริกมานำ
เหยียบพริกไปซุป อีเราก็ซุปนำกันโอ้ยคักเป็นหยังแล้ว อืม อืม ประตูกำลังมา
อ้ามางามคักแต่นี่
เห็ดไข่
จ้าสวัสดีจ้า ไปหว่านปุ๋ยรับรวง
ลุงรุ่นบ่ทันมาติ
บ่แล้วพ่อใหญ่รุ่นดุกเอาอยู่ผู้เดียวพู้น
เอาตอนนี้ละวานได้กินแลงพร้อม ซุปเห็ดไข่มื้อนี้ ซุปเห็ดไข่หอมๆแกงเห็ดพร้อม
ป๊าดมาหมาน ทางนี้แม่น้องไอสิตำแจ่วสิแกงป๊าด
แกงเห็ดจ้ะ
พูนหม้อ <laughs> ป๊าด
เหลียหม้อ มื้อนี้ไปสองคนเลยเหลียหม้อ
เอาเดี๋ยว
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหม้อสิเฮ็ดจั่งใดหมู่เดี๋ยวเอาไว้ท่า
สาม อันนี้สิไว้อันลวกไว้ถ้าป่น พี่น้องลวกใส่อัน
อ๋อ
ตู้เย็นไว้ถ้าป่น
ลวกไว้แต่แจงหม้อนี่ก็กินบ่หมดดอก
แม่น
<laughs>
เติมน้ำจักหน่อยกัน
พูนหม้อหมูโคก
อืม เติมน้ำ
มันจะมันแท้นะ
เหลียหม้ออันนี้สิลวกไว้ถ้าป่นใส่ตู้เย็นจ้ะ นี่ อันนี้ไป
ไฟลุกวาบวาบแล้วบัดนี้แม่น้องไอสิเอามาค้างเออไฟลุกจั่งซี้ล่ะ
เต็มหม้อเลยพี่น้อง
แกงเห็ด อืม
เออหล่นเลยพูนหม้อ
ยามนั้นสิปูมบ่ล่ะมันยุบลงอยู่ดอก
เดี๋ยวมันก็ยุบเดี๋ยวจะฟ้าหม้อมาปิดไว้อยู่
อืมเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ยุบลง เต็มหม้อ ทางหนึ่งแม่น้องไผ่ก็ กำลังย่างเห็ดอัน
น้องไผ่สิซุป
ตะไคร้
ปิ้งเห็ดไข่ซุปจ้ะ
ไข่ แกงเห็ดต้องไฟลุกๆนี่ล่ะ ไฟลุกบ่ให้ขาดมันอยู่ค่าลุกวาบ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  แม่น้องไอสิเอาฝามาปิดย้านย้านมันล้น
ปิดฝาไว้จ้ะนี่เรียบร้อย
มันหยอบลง ไข่นี่กินหอมคักอีหลีเดะ อยู่พุ่นน่ะฟังหอมห่วยห่วยไป ดอกปีก็มีดอกบานก็มีโอ้ยสุกแซ่บเป็นหยังแล้วบัด สุกแล้วบัดนี้แม่น้องไผ่สิเอาไปสุก ครับ
สุกคักแล้วหอม
อยู่ทางลมมังหอมคัก <laughs> หอมคัก
หอมคักเดะเด้อ
เห็ด ไข่นี่ ดอก น้อยๆแต่แล้ว
พริกก็ปิ้งเรียบร้อย
แคนๆ ดอกบานก็มีก็หอมคือเก่าไป
หอมบ่ต้องใส่
โอ้ยปวดบัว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 แล้วแม่น้องไอสิปรุงบัดนี้
น้ำปลาแดกลงไปจ้ะ ปลาแดกพอหน่อยใส่เดิม อีกสองทัพพี ชูรสจ้ะ คนลงหน่อย
ขนาดพูนหม้อยุบลงแล้วเด้บัดนี้
เต็มหม้อเลยจ้ะ อืม
ลงมาก็เต็มหม้อคือเก่า
คน เรียบร้อย
แม่น้องไผ่สิซุปเห็ด พริก
เป่าขี้เถ้าออกมา
<laughs>
<laughs> บ่แม่นหยังดอก
ที่
อันจี่บักพริกซุป อั่น ขี้เถ้ามันจั่งหอม
สมัยโบราณเพิ่นว่าจั่งซั้น ไผ่ตำพริกดิบตำพริกสุกแหลกแล้วบัดนี้ เอาเห็ดลงเห็ดหอมๆลงบัดนี้
หอมคักหอมแน่ เห็ดไค เพิ่นคือบ่เอิ้นเห็ดหอมฮึ
<laughs>
เพิ่นเอิ้นเห็ดไคติ
เห็ดไข่ เพิ่นคือเอิ้นจั่งซั้นบุผู้เฒ่าพาเอิ้นแต่พ่อแต่แม่มาก็เอิ้น
ปางใดก่อแม่ เห็ดไค
แม่น้องไผว่าเพิ่นคือคือบ่เอิ้นเห็ดหอมพะนะ <laughs> เพิ่นคือเอิ้นเห็ดไข่พี่น้อง คอมเมนต์บอกแหน่เด้อว่าเป็นหยังเพิ่นคือเอิ้นเห็ดไข่ พ่อแต่แม่มาตั้งแต่ เก็บขึ้นทั้งหอมแล้วเด้หอมตั้งแต่ตอนเราเก็บอยู่ในโคกพู้นเด้เห็ดไข่ แม่น้องไผ่ตำก่อนเด้อตำแหลกก่อนจั่งสิปรุง เฮ็ดอยู่ขอบสานี่ล่ะบรรยากาศดีคักพุ่น ปลากระบ่อนบอกแบกบอกแบกอยู่ ไปสิแหลกแล้วตัวแม่น้องไผ หอมพี่น้อง
ตำแหลกจักหน่อยจั่งเข้าดำ
ตำโดนเท่าใดหอม <laughs> อาย
ได้เวลาปรุงจ้ะบัดนี้
อ๋อปรุงบัดนี้ ผงชูรส
ผู้เฒ่านี่เพิ่นบ่ต้องใส่หยังก็ได้เดะ
<laughs> ตำแม่นอยู่ตำตั้งแต่อั่นเห็ดเพิ่นว่า
แม่น ปลาแดกลงไปจ้ะ
เพิ่นเพิ่นหาว่ามันนัวอยู่แล้ว
น้ำปลาจักหน่อย ตำต่อ
เอาเนาะเข้ากัน แหลกแล้วบัดนี้แม่น้องไผตักใส่จานป๊าดแขน หอมห่วยๆแขนโจโก้ดอกเห็ดอันไข่ ซุปแล้วหั้งหอมคัก มาเด้อจ้ะ
เรียบร้อยจ้ะ
นี่แม่น้องไอ้กำลังคุมไฟ เห็ด ฝดบัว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 แล้วบัดนี้ เหลือแต่ผักอีตู่สิลง หอมห่วยห่วยคือกันแจงก็เลย
ชิมก่อนพี่น้อง
บัวบัวแล้วบัดนี้เหลือแต่ผักอีตู่ แม่น้องไอ้จะผักอีตู่ลง
ใช่จ้ะอีตูลงไปหอมๆนี่
เพิ่มความหอม โอ
คนล้งไป
ย
พูดพี่น้อง
ยางย่อยย่อย
แต่หวานคัก อืม
แม่น้องไอ้สิซีมเลยบัด
แซ่บแล้วจ้ะพอเอาแล้ว ไปบัดนี้
อ้าวบัดนี้สุกแล้ว ลงไปบัดนี้ หอมหอม
แล้วพี่น้องสุกแล้ว
ไป
อืมพี่น้องโอ
เขาบ่เขาใส่
้ย
เขาใส่เห็ดบ่
ใส่เอาค่อยก็ใส่
มันก็สิอยู่ในหันล่ะ
<laughs> เอาเข่าใส่เพิ่นนะพี่น้อง
อันนั้น
กันเข่าบ่ดำก็คือ
น้องชายแม่เอาไปจุ่มแล้วเอาขึ้น
<laughs> จุ่ม
ฉันไม่จังเฮ็ดจังซั่น
มันบ่อันเห็นนี่เฮาต้มเลย เอ้ยเป็นตาแซ่บคักพี่น้องอืม
หอมห่วยห่วยอยู่
มันเข่าบ่ดำก็ปลอดภัย อืม
มาเด้อจ้ะบัดนี้
อืมเป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดฮ้อนๆสดแหน่
เสิร์ฟ เฮ็ดนั่นดอกกินเรียกออกหมดเท่านั้นเฮ็ด
เรียกออกหมด
นั่นได้ที่สงสัย
เด้อจ้ะ มาสดแกงเห็ดฮ้อนๆนำกันหวานคักพี่น้องแม่น้องไอ้ซิมเบิ่งว่าหั่น ซุปเห็ดไข่ก็เป็นตาแซ่บคัก หอมคักจ้ะ ทางนี้ผักกับเฮา มีบักถั่วยอดผักเกษตร ยอดผักเม็กจ้ะ
กอก
เอาวางสั่นติเอาผักเม็กเข้านั่นเด้พี่น้อง
นั่นเด้เม็กใหญ่อยู่ต้นมันนี่เด้
ผักเม็กเข้า ผักเม็กนี่แม่น้องไผ <laughs> ผักเม็กอยู่กับต้นเนี่ยเอามาพร้อมโลดเอามาเลย ซิมมันก็นะแม่น้องไผสิซิมแกงเห็ดฮ้อนๆเฮ้ยสิซิมซุปเห็ดไข่
ซุปเห็ดนี่ล่ะคุยเอาพี่น้อง
อืมโอ้
คุยคำใหญ่ๆ
ย เอา อุ้ยคำใหญ่ๆล่ะ อืม
สุดยอดเลยจ้ะหอม
ปลาก็อยากน้ำสดกบๆอยู่พุ่น <laughs> ปลาเฮามาปล่อยแล้วเด้อจ้านั่น ปล่อยหลายแล้วแม่ม่วนว่าแม่ม่วนเอามาปล่อยให้ มาเด้อจ้ะ
แกงเห็ดคำคำ
แกงเห็ด <laughs> กินแลงอยู่อัน หน้ามื้อนี้อยู่สวนจ้ะ มื้อนี้กินจักสาว สี่สาว <laughs> บ่มีหนุ่มๆเลยจ้ะมื้อนี้
พี่ พ่อใหญ่รุ่น พ่อใหญ่รุ่นหว่านปุ๋ยบ่แล้วเด้อจ้ะ
มื้อนี้กินสี่สาว
ฮ้อนๆสดแกงเห็ดเข้าไปสิบ่ฮ้อนคักปานหยังติ
หว่านปุ๋ยบ่แล้ว
โอ้ยไผหวานมันบ่ฮ้อน <laughs> พี่น้อง
ข้าวก็ฮ้อน
ไผหวานบ่ฮ้อนก็สดเลยอืม โอ้หวานคัก อืม
เห็ดไก่จนหมอ
หวานหวานพี่น้อง
แกงเห็ดเด้อ
หวานจ่วยเลย
แฟนคลับสุหม่องสุบ่อนล่ะจ้ะมากินแกงเห็ดซุปเห็ดไข่
โอ้ย
มาเด้อน่ะพิษน่ะ
แซ่บคัก
ยังไง
ยุทธ มากิน <laughs> ข้าวอยู่ในสวนบรรยากาศดีๆเด้อจ้ะมื้อนี้พี่น้องสุหม่องสุบ่อนนั่นล่ะ
เจ้าว่าสิสดเย็นๆ ว่าสิสดเย็นๆนี่นะติ ลงไป
เฮ็ดเพิ่งเนาะพี่น้อง
พวก
ปวกได้ดอกเดียวแม่
ป้าพิดก็ใกล้ปิดเทอมแล้วล่ะใกล้สิได้มาแล้ว
ฟ้าวมาเด้อป้าพิษ
สิพาไปเก็บ
ร้านไหนมา
คันเราไปเก็บเราหมานเด้อ
อืม
เอามาเก็บ
อืม
เห็ดน้ำหมู
ป้าพิษกับลุงหยุดมา
เราหาเป็น
อืม
ไม่ได้ยายพันธุ์เอ้ย เจ็บขาเข้าไปเนาะ
อายายพันธุ์มานำเนเด้อ ยายพันธุ์ค้าขายของ
แล้วเจ็บขากัน
เย็บผ้าติ
อารมณ์คือกัน
<laughs> ลมคือกันติ
ผู้เฒ่า
ม่วนได้เกี่ยวกับลม ยางบ่ได้เป็นเดือนคือกันล่ะพี่น้อง
ยังไม่ได้คือกัน
ยางบ่ได้เป็นเดือน เห็นบ่
หมอว่าเจ็ดสิบขึ้น ระวังเด้อโดนมันยาก
คอยไปคอยมา
ปวกคือหวานจ้ะ
หืม หวานส่วนมันบ่
กินเห็ดปวกนะ หวาน
อืม นี่ได้เฮ็ดปวกน้ำเพิ่นดอกเดียว
เดี๋ยวกิน
อืมจ้าว่าจะมาแกงสู่กินแซ่บๆ อืม อันนี้ก็หวานคือกันล่ะ
มันก็แซ่บคือกัน
อืม เฮ็ดเพิ่นก็หวานคือกัน
ใช่
ต้องเป่าเด้อ
กินเห็ดรวมนี่ได้มีประโยชน์
เป็นยาตัวนั้น
แม่น
อืม
เห็ดรวมนี่สิดีที่สุด
เอิ้นทีมงานเชียงคานมากินนำแหน่
โกรธคนนี้เลย
มาเด้อประกำ แม่บ้านบ่าวน้อยแม่บ้านลุงใหญ่จ้ะ ทีมงานบ่าวแอร์ล่ะหลายคน
ส้มปลาแซ่บคัก
ปิ้งอีก
แซ่บครับ
มาเด้อบ่าวนาย
ส้มปลาแม่น้ำโขง
บ่าวนายว่าเห็นแม่น้องไผ เฮ็ดกับข้าวยามใดน้ำลายไหลนำ
มากินน้ำจ้ะ ได้กินหยังดีแล้วแน่แซ่บ เฮ็ดเผิง
สดร้อนๆแซ่บคัก
เฮ็ดเผิงก็หวานคือกันล่ะแม่
อืมเฮ็ดเผิงมันก็แซ่บ
พากันกินเห็ดปวกดอกมื้อนี้เฮาบ่ได้
เผิงมันก็แซ่บจังได๋ เพิ่งหลายๆ
ต้มปลาอีหยังก็แม่นใครมันผิดแม่นควันแบบนั้นบ่ได้เนาะ
บ่ผิด ปลาบ่มีผิด
ปลาอิหยังสิไปผิดแม่อ่อนเนาะ
แบ่งไปให้อัน
นอกจากปลาแข่ ปลาโขงปลาแข่นี่
แบ่ง
เพิ่นสิคะลำอยู่
ไปให้พ่อน้อยเด้อ มันสิผิดแม่อ่อนซะเนาะซั่นเนาะ
แต่ ปลาหมึกก็ยังบ่ผิดเว้ย <laughs>
ปลาแข่นี่ก็แซ่บ
มา
ยันมีปลาแขกอันนั้น
โอ้ย
ย่างอยู่ซั่น
มื้อนี้ก็มากินแกงเห็ดรวมจ้ะ ซุปเห็ดไค
เป็นแนวแซ่บๆ
แซ่บ <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อจ้าอิสานบ้านดงน้อยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า